สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ก็อาจจะเป็นวันที่ใครหลายคนทำงานนะครับ หรือก็จะเป็นวันที่เป็นวันหยุดสำหรับอีกใครหลายๆคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะวันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่นี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ถือว่าณวันนี้เองก็ถ้าได้รับฟังข่าวสารกันก็จะพอทราบว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงมากๆนะครับ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น เก้าพันสามร้อยยี่สิบหก รายนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิต เพิ่มขึ้นนะครับ เก้าสิบเอ็ด รายนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ การ์ดต้องอย่าตกนะครับ save ตัวเราเอง save คนอื่น ช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมครับ สวมใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะครับ ล้างมือบ่อยๆ พกเจลแอลกอฮอล์ ไม่ไปในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงนะครับ หรือพื้นที่ที่แออัดนะครับ ถ้าจำเป็นหรือมีความจำเป็นต้องเข้าไปก็อย่าลืมเว้นระยะห่างให้ชัดเจนนะครับ และที่สำคัญกลับมาถึงบ้านแล้วรีบชำระล้างร่างกายให้สะอาดนะครับ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอเพื่อช่วยเสริมภูมิร่างกายให้กับตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ก็ถือยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง เราก็ต้องระมัดระวังตัวเองอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันมีมุมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับนะครับใครหลายคนที่ยังใช้วันนะครับ แล้วก็เดือนเกิดนะครับ ในการเช็คราศีตัวเองนะครับ อาจารย์ก็อยากจะให้แอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์นะครับ ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับ ใครสะดวกก็สแกน คิว อาร์ Code ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาไม่ต้องสนใจข้อความไม่ต้องสนใจรูปอะไรทั้งนั้นนะครับ ให้แจ้งเลยว่าอยากทราบลัคนาราศีตัวเอง พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลได้ครบทั้งสี่ข้อนะครับ หนึ่ง ชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิดนะครับ สี่ จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบทั้งสี่ข้อแล้วก็รอนิดนึงแล้วครับ ตามคิวอาจารย์ก็จะผูกดวงว่าลัคนาแล้วก็แจ้งลัคนาราศีกลับไปเลยนะครับ ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อนำข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปเช็คอาจจะทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นช่องทางอื่นก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ จะได้รู้ว่าเราอยู่ลัคนาราศีอะไรจริงๆ เพื่อจะได้รู้ข้อมูลในการที่เราไปเช็คดวงนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการตรวจดวงชะตากับอาจารย์อย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็มาเข้าเรื่องกันนะครับ สำหรับ การพยากรณ์ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ลัคนาราศีสุดท้ายนะครับ ก็คงหนีไม่พ้นนะครับ ลัคนาราศีมีนนะครับ คราวนี้ลัคนาราศีมีนมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ซึ่งดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวก็โคจรอยู่ในเรือนภพวินาศนะครับ มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ จริงๆก็ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาจนถึงช่วง ยี่สิบเจ็ด นะครับ กันยายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็พักแป๊บหนึ่งนะครับ พอย้ายราศีกลับมาอยู่ในเรือนภพลาภะนะครับ แล้วก็ช่วงวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ จนถึง เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนภพวินาศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เองเนี่ย ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนก็คงจะหงุดหงิด จะทำอะไรไม่เป็นตามที่เราคิด หรือจะคิดอะไรก็คิดไม่ออก จะทำอะไรก็ติดขัด รู้สึกติดติดขัดขัดไปหมดเลยนะครับ ก็ใจเย็นๆ แต่อาจารย์มองว่าเดือนธันวาคมเนี้ย ชาวลัคนาราศีมีนหลายๆคนก็คงจะปรับตัวกันได้แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เพิ่งจะมา เป็นมุมนี้หรือดาวไม่ได้เพิ่งจะมาโคจรตอนเดือนธันวาคมนะครับ โคจรมาตั้งแต่ช่วง ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่าก็เป็นอะไรที่ไม่ยากสำหรับชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนนะครับ ก็คงจะปรับตัวอะไรกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเรามาว่ากันในเรื่องการงาน การงานของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในภพวินาศนะครับ ก็ตั้งแต่ช่วง แปด พฤศจิกายนไปจนถึง เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ถามว่ามุมนี้เองมันก็มีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแปลงงาน โยกย้ายงาน ย้ายตำแหน่ง ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน หรือเอางาน อันเดิมมาทำใหม่ หรือเอาสิ่งที่เราเคยทำอยู่แล้วกลับขึ้นมาทำใหม่ให้ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นมุมนี้นะครับ เพียงแต่ว่ามันก็คงมีอุปสรรคไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะถ้าเราไปมองอีกมุมหนึ่งว่าดาวเจ้าเรือนอริเองก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยก็โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนภพสุภะเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ช่วง สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปจนถึง สิบห้า ธันวาคม แล้วก็ช่วง สิบหก ธันวาคมไปจนถึง สิบสาม มกราคม ก็โคจรเข้าสู่เรือนการงานก็คือเรือนภพกัมมะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าการงานเนี่ยกัมมะวินาศแล้วเนี่ย <laughs> ยัง มีอุปสรรคยังไม่ไม่มากพอนะครับ ก็ยังมีดาวเจ้าเรือนอริเข้ามาสมทบอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขอชาวลัคนาราศีมีนคิดไต่ตองนะครับ ทบทวนให้รอบคอบนะครับ ก่อนจะตัดสินใจลงมือทำอะไรนะครับ เพื่อ ไม่ให้มันเกิดปัญหาอะไรที่มันหนักหนามากขึ้นนะครับ แต่อาจารย์มองว่าอย่างไรก็แต่มันมีมุมที่ดีแล้วก็สามารถที่จะผ่านไปได้ เพราะอย่าลืมนะครับ เพราะถ้าเรามองภาพกว้าง ภาพกว้างภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยดาวเจ้าเรือนภพลาภะเนี่ยคือดาวเสาร์โคจรมาเป็นลาภะนะครับ ลาภะลาภะนะครับ ตั้งแต่ช่วง ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยาวไปจนถึง หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าภาพมุมใหญ่นะครับ ยังถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีน เพียงแต่ว่าช่วงเวลาเนี้ย ช่วงปีนี้ไปจนถึงปีหน้านิดหน่อยเนี่ย ก็อาจจะทำอะไรก็หงุดหงิดไปหมดนะครับ แต่อาจารย์ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะครับ ก็คือว่ายังไงก็แล้วแต่ชาวลัคนาราศีมีนก็น่าจะปรับตัวได้แล้วนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วดาวไม่ได้เพิ่งจะย้ายมาตอนช่วง ธันวาคมนะครับย้ายมาก่อนหน้านี้สักพักแล้วนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนะครับลุยงานให้เต็มที่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนหน้าที่การงานเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนงานรับผิดชอบหรือมีงานเข้ามาเพิ่มเติมหรือเอางานเก่าเข้ามาทำใหม่ก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีทั้งนั้นนะครับของชาวลัคนาราศีมีนเพียงแต่ว่าต้องใช้สติตั้งสติให้มากนะครับคิดให้รอบคอบนะครับไตร่ตรองให้ดีแล้วก็ลงมือทำและลุยให้เต็มที่อย่างไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ จะเหนื่อยมากเหนื่อยน้อยหรือจะดีมากดีน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมอย่างที่อาจารย์ได้ว่าไปนะครับในทุกๆคลิปนะครับเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้การงานเรารู้มุมแล้วว่าจะเป็นแบบนี้นะครับเรามาดูเรื่องการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีมีนก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเข้าสู่เรือนภพมรณะนะครับตั้งแต่ช่วง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมไปจนถึงช่วง สาม ธันวาคมนะครับ ก็ไม่ต้องวิตกอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ก่อนหน้านี้แล้วพอเดือนธันวาคมก็น่าจะเริ่มซาแล้วครับคราวนี้ถามว่าจะส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวลัคนาราศีมีนนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งจะมาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็สามารถย้อนไปดูของ เดือนอื่นๆได้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับอาจารย์ก็บอกไปหมดแล้วนะครับก็คงไม่พูดซ้ำแล้วนะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องว่าดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเข้าเรือนภพสุภะนะครับตั้งแต่ช่วง สี่ ธันวาคมไปจนถึง สิบห้า มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับมันมีมุมที่ดีเกิดขึ้นแล้วในช่วงตั้งแต่ สี่ ธันวามาเพราะว่าการเงินเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนภพสุภะมันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีการเงินก็เป็นไปในทิศทางที่ดีก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับนั่นหมายความว่าอะไรถ้าการเงิน เป็นไปในทางที่ดีการงานก็ต้องดีด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลขอให้ตั้งใจคิดไต่ตองให้รอบคอบและลุยให้เต็มที่ครับชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จชัดเจนนะครับแล้วก็มีลาภะนะครับมีโชคมีลาภนะครับเป็นลาภให้กับตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้สู้และลุยให้เต็มที่อย่าเพิ่งท้อนะครับ ช่วงที่ดีที่สุดของคุณใกล้เข้ามาแล้วนะครับแต่จะเมื่อไหร่อย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อๆไปนะครับ คราวนี้มาว่ากันในเรื่องของความรักคู่ครองนะครับของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีมีนก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธโคจรเข้าสู่เรือนภพสุภะของพื้นดวงชะตานะครับตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปจนถึง สาม ธันวาคมนะครับแล้วจะโคจรเข้าสู่เรือนการงานเรือนภพกัมมะนะครับตั้งแต่ช่วง สี่ ธันวาคมไปจนถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับแล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพลาภะตั้งแต่ช่วง ยี่สิบหก ธันวาคมไปจนถึง สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้ คู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมีนราบรื่นดีครับเป็นไปในทางที่ดีนะครับการงานอาจจะหงุดหงิดมีปัญหานิดหน่อยดาวประจำตัวก็อาจจะหงุดหงิดนิดหน่อยแต่มันมีมุมที่ดีจากนี้ไปก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนลุยงานให้เต็มที่นะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะครับเรื่องความรักก็ราบรื่นดีเพราะฉะนั้น ไม่ต้องท้อแท้นะครับลุยให้เต็มที่นะครับถ้ารู้แบบนี้แล้วจะรออะไรครับลุยสิครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนโชคดีทุกๆท่านนะครับ คราวนี้ถ้ามาว่ากันในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ถ้าพูดถึงโรคภัยไข้เจ็บเขาเรียกว่าโรคภัยไข้เจ็บหนักหนา หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันรู้สึกว่ารุนแรงนะครับในช่วงเวลานี้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าไม่มีปรากฏในพื้นชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะครับส่วนเรื่องในเรื่องอุบัติเหตุนะครับในช่วงเวลานี้ก็ยังถือว่ายังเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า แคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับมันก็จะมีมุมที่ต้องระวังนะครับแต่ยังไม่ใช่ช่วงเดือนธันวาคมนะครับแต่อย่างไรก็แต่ถ้าในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนยันถึงปลายปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยก็ถือว่า ยังเป็นอะไรที่ดีนะครับของชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันมีปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันก็จะมีอุปสรรคในเรื่องของเขาเรียกว่าในเกี่ยวกับเรื่องการงานซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนอริอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วว่าอริ นะครับโคจรเข้าสู่เรือนภพสุภะแล้วก็โคจรเข้าสู่เรือนภพกัมมะนะครับในเดือนธันวาคมเนี่ยก็คือโคจรผ่านสองเรือนนี้เลยนะครับมันก็มีผลเกี่ยวกับการงานชัดเจนเพราะฉะนั้นต้องสู้ๆแล้วลุยให้เต็มที่นะครับแล้วก็ใน ถ้าพูดถึงอีกมุมหนึ่งดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับดาวศุกร์ก็โคจรเข้าสู่เรือนภพกัมมะด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็โคจรเข้าสู่เรือนภพ ลาภะด้วยเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้ถามว่ามุมนี้จะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นมุมที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการงานนะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกแล้วจริงๆกรรมวินาศมันก็ชัดเจนอยู่แล้วล่ะเราต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนแปลงงานโยกย้ายงานโยกย้ายตำแหน่งหรือเปลี่ยนรูปแบบการทำงานก็ชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่าพอเราดูจากอีกเรือนภพหนึ่งมันก็บ่งบอกชัดเจนว่าถ้าเราเปลี่ยนแล้ว มันงานบางอย่างมันอาจจะถึงสุดของทางแล้วเราต้องเปลี่ยนไปทำอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือเอางานเก่าที่มันยังไม่ดียังไม่เต็มที่ยังไม่ปังเอากลับขึ้นมาทำใหม่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับมันก็มีมุมที่ดีเช่นเดียวกัน อย่างไรก็แต่นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนโชคดีนะครับ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็รวยๆเฮงๆกันทุกๆคนนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมอย่าประมาทนะครับช่วงเวลานี้วันที่จะบันทึกรายการก็ตรงกับวันเสาร์นะครับที่สิบกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนนะครับ การ์ดต้องอย่าตกนะครับ save ตัวเราเอง save คนอื่นช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์นะครับประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนนะครับที่สำคัญอย่าประมาทนะครับลุยให้เต็มที่ คุณมีเกณฑ์ที่ดีจำไว้อย่างนึงนะครับดาวเจ้าเรือนลาภะดาวเสาร์ดาวดวงใหญ่นะครับโคจรมาตั้งแต่ ห้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามไปจนถึงหนึ่งมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกยังไงก็ต้องมีมุมที่ดีให้ชื่นใจให้ มีความสุขสำหรับชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนอยู่แล้วนะครับก็ขอ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนนะครับ คราวนี้อาจารย์ก็ฝากอีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายนะครับอาจารย์เปิดตรวจดวงชะตานะครับอย่างละเอียดนะครับ ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับอาจารย์ก็จะเปิดรับสมัครตั้งแต่ช่วงยี่สิบสามกรกฎาคมไปจนถึงยี่สิบสองตุลาคมนะครับถ้าท่านใดสนใจแล้วก็ไม่ได้มีปัญหา ในเรื่องสภาพคล่องทางการเงินก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับ เพราะว่า solution นี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งดวงนะครับ อาจารย์ก็จะทำการพยากรณ์นะครับ ทุกอย่างนะครับ อย่างละเอียดของคนคนนั้นนะครับ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงธันวาคมเลยนะครับ ก็จะได้รู้ข้อมูลเพื่อจะเตรียมไป เอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจ หรือถ้าอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งได้ด้วยเช่นเดียวกัน รายละเอียดนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็แอดเข้ามานะครับ ที่ ไลน์ Official Account ของอาจารย์นะครับ ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ แล้วก็แจ้งเลยครับว่าต้องการตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อาจารย์ก็จะมีรายละเอียดบอกว่าต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ที่สำคัญมันมีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งดวงนะครับ แต่ถ้าท่านใดมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องทางการเงินนะครับ ก็ ไม่ต้องสมัครนะครับ เพราะมันจะทำให้ตัวเราเองเดือดร้อนนะครับ ก็สามารถเช็คลัคนาราศีกับทางอาจารย์ได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็เอาลัคนาราศีที่เป็นของเราจริงๆเนี่ย ไปเช็คกันดูดวงแบบภาพรวมนะครับ ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวงได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือท่านใดยังไม่ชัวร์เลยว่า เอ้ย โอ้โห เก็บตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามพันห้าร้อย บาท จะดูดวงไปในแนวทางไหนยังไม่รู้เลยอะไรเงี้ย ก็สามารถตรวจดวงชะตากับอาจารย์อย่างละเอียดได้นะครับ ปกติก็อยู่ที่ ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งดวงนะครับ ห้าสิบ นาทีไม่เกินนะครับ ระยะเวลาการตรวจดวงชะตา เพราะฉะนั้นก็ใครสนใจก็สามารถมาเช็คดวงกับทางอาจารย์ได้นะครับ เช่นเดียวกัน นะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ทุกๆคนโชคดีนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมีน เพราะอาจารย์มองว่าอย่างไรก็แล้วแต่ชาวลัคนาราศีมีน กำลัง เป็นไปในทางที่ดีก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่จะดีมากดีน้อยอย่างไรก็อย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อๆไปนะครับ ท่านก็จะทราบก่อนอยู่แล้ว เพราะว่า ช่องอาจารย์แนทดูดวง Channel เนี่ยจะเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ